สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ส้มซิมเองนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านกะเพราตะแป๊ะนะคะ และวันนี้เราอยู่กับ
champzarr ครับ
และ
ตะแปะครับ
นี่วันนี้นะคะส้มมีโอกาสได้เอาโฆษณาของส้มนะคะ มาให้ทั้งสองท่านได้ react กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดู react กันเลยค่ะ โฆษณาแม็คโครนะ
สักครู่นะครับ
ข่าวค่าเงินบาทลอยตัวปี 2540 วิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งส่งผลให้ประชาชนตกงานเป็นจำนวนมาก
ไอ้ที่มันลูกยาวๆอ่ะแม่เรียวๆอ่ะ นี่เราจ้าร้านนี้มีแบบนี้แหละขายป้อมจะเอายาว
หน้าไม่ต้องแต่งเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
สอบถามอะไรไหมคะ ที่นี่มีมะละกอแขกดำไหม
นี่มันน่าส้ม
ที่แมคโครไม่มีมะละกอแขกดำอะค่ะ จะเอาไปทำอะไรคะ ตำส้มต ลองเลือกที่มีก่อนไหมคะ
หน้าน้องเอง
ไม่เอาอ่ะ
นี่คือพี่ดนตรี แม่ค้าส้มตำคนเดียวที่ดิฉันรู้จัก
ซื้อมากิน
พี่คะ พี่ได้มะละกอแขกแขกดำๆมาแล้วหรือยังอะ ำได้มาลูกหนึ่งลองชิมดู แล้วทำไมมันต้องเป็นมะละกอแขกดำอะคะ มันกรอบ ลูกมันจะยาวๆตำส้มตำอร่อยสุดเลย
ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็รู้ว่ามะละกอแขกดำตำส้มตำได้อร่อย
ฮัลโหลครับ
พี่สุชาติ
ว่าไงเตงโทรมาเวลางานอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนอื่นเขาเห็นนะ
พี่สุชาติอย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวหนูฟ้องเมียพี่นะ
เอ้ยจังหวะได้นะจังหวะ
เอาว่าไงปูว่า
พี่สุชาติพอจะรู้ไหมว่าเราจะ
ได้ว่า
พี่ฮัทเล่นดี
หามะละกอแขกดำได้ที่ไหน
ไม่รู้จักเหมือนกันเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวส่งรายชื่อสวนต่างประเทศไปให้ลองคัดดูดิต้องมีแต่สวนแหละ
โอเค ขอบคุณค่ะ
แต่คนนี้ชมว่าเขาดูผู้บริหารนะ
ดิฉัน จำเป็นต้องหามะละกอแขกดำให้เจอ
ดูเป็นแบบหัวหน้างาน
เพราะดิฉันรู้ว่ามันตำส้มตำได้อร่อย
คือแบบคนมีอำนาจการตัดสินใจอ่ะ
เพราะถ้ามันอร่อย คงมีลูกค้าเข้าร้านมากกว่านี้
อืม อ๋อ
เพราะถ้ามันอร่อย ก็คงไม่เป็นหนี้
อ๋อมะละกอแขกดำ
เพราะถ้ามันอร่อย
จ้าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอีกสองครกอีกสองครก
ปัจจุบันส้มตำพี่ดนตรีขยายร้านถึง2สาขา ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราไม่หยุดพัฒนาเพื่อคุณมาต ลอด 34 ปี แม็คโครโตมาด้วยกัน โตไปด้วยกัน
เย้
เฮ้ย ผิด
แรงบันดาลใจจากเรื่องจริงแต่ว่าอารมณ์เมื่อกี้มีอารมณ์ของน้องจริงๆอยู่ด้วย
เออ
จริง
คือ ผิดคาด
หลังดูจบไปแล้วอ่ะ
แล้วดูจบไปแล้วดูจบ ผิดคาดผิดคาดเพราะตอนแรกอ่ะแม่รู้จักส้มซิม มาแบบอุ้ยนานพอสมควรแล้วหลายปีแล้วอ่ะแล้วเราก็เห็นส้มซิมในแบบที่แบบ ร่าเริงแบบ โปกฮาแบบบ้าๆบอๆอ่ะบ้าๆบอๆแล้วงาน
อ่า อันนี้คือชมหรือว่า
ชม
โอเคชมโอเค
แล้วงานของน้องเองก็
อ่า
ที่ผ่านมาก็จะเป็นแนวนั้นซะมากกว่าแนว character แนว character แต่พอมาดูอันนี้แล้วอ่ะ
อ่า อืม
เนื่องด้วยเนื้อเรื่องด้วยละมั้งเนื้อเรื่องเราอินเนื้อเรื่องเราอิน เราเจอมาคล้ายๆเขาเลย
อ่า
แล้วเรารู้สึกว่า
โอ้ โอเคโอเคมันก็คือ based on true story เนาะ
เออ
อ่าใช่มันคือเรื่องจริงค่ะ
เออจาก พี่แป๊กก็คือเคยเจอประสบปัญหาในชีวิตจริงๆในช่วงนั้นด้วยโอ้
อืม
ทุกคนเราขอโทษ
คือเราก็รู้สึกว่า พอส้มซิมพลิกมาเล่นแบบเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเขาถึงนะ
อืม
เขาเข้าใจไหม
ขอโทษลุงร้องไห้
ไหน
ในอารมณ์ของคนในตอนนั้น
ไหนเออไหนไหนเวลาแม็กน้ำอะไรเยอะ
อืม
เข้าใจเราเข้าใจค่ะ
เออเออ
เออ
เออนั่นแหละแล้วแต่ก็คือดีดีมากดีมากดีมาก
อืม
ก็ ไอ้ ผมจะบอกว่าอะไรดีไอ้โคตรโคตรภูมิใจเพราะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อ่า
แม่ คนอื่นไม่รู้ว่าไงนะมันอาจไม่ได้ยิ่งใหญ่สำหรับคนอื่นแต่สำหรับเราแบบ เราภูมิใจในน้องเรามาก เล่นดีครับเล่นดีครับเล่นดีเล่นดีเล่น
นั่นดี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 
โอเค
ดีเล่นดี
ขอบคุณลุงแป๊ะค่ะต่อไปพี่แชมป์
เล่นดีเล่นดีเล่นดี
ส่วนช้ำแนะนำเลยว่า มันเป็นผลงานที่น้องตั้งใจมากๆแล้วช้ำชอบทั้งเรื่องของภาพโดยเฉพาะตอน ถ้าเราใส่หูฟังแล้วตั้งใจดูจริงๆนะทุกคนตอน part ที่กว่าเขาจะผ่านมาจนถึงปัจจุบันได้อะเนี่ยจนมันถึงได้กระแทกใจพี่แป๊ะเมื่อกี้เนี่ย
อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่าการเล่นดราม่าถ้าเล่นให้มันเป็นธรรมชาติได้อะมันคือ perfect เนาะอย่างพี่แป๊ะบอก
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งส้มทำแบบนั้นได้จริงๆแล้วตอนช้ำดูช้ำกล้ายอมรับเลยช้ำดูมาแล้วอันนี้เป็นครั้งที่สอง
ใช่ อืม
ครั้งแรกช้ำดูช้ำน้ำตาซึมเลยแต่ถ้าใครไม่เคยดูนั้นเปิดใจเปิดจอดูซะแล้วก็อยากให้ดูแล้วได้กำลังใจจาก คลิปนี้ไปด้วยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสู้ชีวิตเนาะแล้วก็กลับมาลุยต่อเพราะมีเพื่อนร่วมโลกร่วมอาชีพมาช่วยกันนี่แหละ
อืม
ต้องขอบคุณแมคโครด้วยครับ
ใช่
อ่า
ที่จ้างน้องผมครับความภูมิใจกับหมู่บ้านครับ
<laughs>
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แป๊ะนะคะแล้วก็พี่แชมป์ด้วยนะคะหนูอยากจะบอกว่าหนูตั้งใจมากกับงานชิ้นนี้ก็อย่างที่พี่แป๊ะบอกนะคะว่าบางทีหนูเล่น คือส่วนใหญ่มันเป็นตลก
อืม
เออ
คนก็จะติดภาพแบบนั้น
อืม
ซึ่งหนูอยากจะบอกว่าหนูตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อว่าหนูจะเล่นได้ แต่ต้องขอบคุณพี่ๆพี่ๆตั้งแต่พี่ๆ
อืม
casting พี่ๆ costume พี่ๆผู้กำกับพี่ๆ production ทุกคนแล้วก็ลูกค้าที่เชื่อใจหนู แล้วก็ให้หนูเป็นพี่ดนตรีในแบบที่ มันเป็นเรื่องจริงอะค่ะ แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ แล้วหนูก็ดีใจที่หนูทำได้ แล้วออกมาแล้วมีคนที่ touch ใจแบบนี้ หนูขอบคุณสำหรับคำที่พี่ๆบอกว่าภูมิใจในตัวหนู หนูขอบคุณมาก แล้วก็ดีใจที่ได้เล่นงานนี้
โอ
อืมโอ้
ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่ดนตรีด้วยนะครับที่มีเรื่องราวให้มาแบ่งปันกับคนในโซเชียลเนาะ
ใช
ครับแล้วก็
่
แล้วก็พี่ปุ๊กด้วยใช่ไหมครับที่เขา
ใช
ใช่ใช่
่
ทำให้พี่ดนตรีมีโอกาสในการขายอ๋อ
ใช่
ใช่
เขามีร้านจริงด้วยใช่ปะ
มี
ใช่ค่ะ
ที่แป๊ะเคยไปกิน
อยู่อยู่สมุทรปราการเอ้ยอยู่ตรงสี่แยกเทพารักษ์นะครับ
อ่
ใช
มีสอง่สาขามั้งแต่เคยไปสาขาเดียว
า
โอเค
นี่คือ tie-in แล้วนะพี่ดนตรีพี่ดนตรีพี่ดนตรีนะ
ใช่
พี่ดนตรีต้องใส่ตรงนี้แล้วนะ แล้วก็ขอบคุณพี่โอด้วย พี่โอที่เล่นเป็นพี่ปุ๊กนะคะ
ใช่
ครับ
เป็น partner ที่ดีมากๆของหนูเลยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ ดูให้สนุกและมีพลังกันต่อด้วยนะครับ
สู้ๆต่อไปนะครับ
โอเค